ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ GEAR UP ครับ วันนี้เราอยู่กับ Wuling Binguo นะครับ มีแต่คนทักว่าน่ารักมาก ๆ เลยนะครับ วันนี้ครับจากความสำเร็จตอนนั้นเขาขยายออกมาเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นอย่าง Wuling Binguo คันนี้นะครับด้วย sizing ที่ใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าพิกัดของเขาเนี่ยคู่แข่งตัวสำคัญเลยคือ neta V ทู นั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้มี Air อี วี ใช่ไหมเป็นไซส์เล็กชาร์จ เอ ซี นะครับแล้วก็ได้รับความนิยมในคนกลุ่มหนึ่งมาก ๆ เลย เพราะว่าเขาแต่งสนุกนะครับ แล้วก็กลายเป็นกลุ่ม community ของคนใช้รถ อี วี ที่น่ารักมาก ๆ เพราะว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าไปอวดของแต่งกัน วันนี้ขับไปเจอลูกนะครับ วันนี้ขับไปเจอเพื่อนลูกแล้วแบบมีแต่คนทักว่าน่ารักมาก ๆ เลยนะครับ ทุกคนเนี่ยชอบเข้ามาอวดของแต่งกัน ไม่มีใครขิงใครแบบว่าเหมือน community รถยนต์ อี วี หลาย ๆ กลุ่มนะ วันนี้ครับจากความสำเร็จตอนนั้นเขาขยายออกมาเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นอย่าง Wuling Binguo คันนี้นะครับด้วย sizing ที่ใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าพิกัดของเขาเนี่ยคู่แข่งตัวสำคัญเลยคือ neta V ทู นั่นเองนะครับจะพามาดูรายละเอียดการรอบคันของคันนี้นะครับเพราะว่าเรามีโอกาสอยู่กับเขาเนี่ยไม่นานนะครับสักครึ่งวันเท่านั้นเอง ราคาจำหน่ายนะครับจะมีการประกาศในช่วงวันที่ แปด กรกฎาคมนี้ ฉะนั้นวันที่เคนถ่ายเนี่ยจะยังไม่มีราคามาบอกกันเดี๋ยวใส่ไว้ให้ใน description ด้านล่างนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ฝากไลค์ Subscribe ด้วยนะครับผมหลายๆ คนมาดูเนี่ยคอมเมนต์กันเนี่ยไม่ sub เลย sub ให้เคนหน่อยเนาะเผื่อมีรถใหม่ๆเผื่อมีทำสุขุมวิท challenge รุ่นอะไร จะได้รู้กันไวๆนะครับวันนี้คันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เอาไปทดสอบว่า range ใช้งานจริงเขาได้ สามร้อยสามสิบสาม กิโลเมตร ตามที่เคลม เอ็น อี ดี ซี หรือเปล่านะ สามร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรเนี่ยแบตเตอรี่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์อาวนะครับก็จะเล็กกว่าของฝั่ง neta V ทู neta V ทู เนี่ย สี่สิบจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาวนะครับก็จะขับเคลื่อนได้ประมาณ สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตร ก็จะไกลกว่ากันอยู่ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะ มาดูดีไซน์รอบคันก่อนดีกว่า ก็น่ารักดีนะครับมิติตัวถังของรถคันนี้ถ้ามองในเรื่อง dimension ของตัวรถภายนอกอ่ะจะสั้นกว่าฝั่ง neta V เนี่ยอยู่ประมาณเกือบ สิบ เซนนะครับแต่ว่าด้วยความกว้างของรถด้วยความสูงของรถแล้วก็ระยะฐานล้อเนี่ยยาวกว่า neta V ทู สิบ กว่าเซนเลยทีเดียวนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับกับ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ในเรื่องของฐานล้อเห็นไหมฐานล้อมีผลเยอะมากๆเลยนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แบบนี้นะครับพร้อมกับ Daytime Running Light ดีไซน์ไฟหน้าเนี่ยเห็นแล้วก็นึกถึงน้องกบแบบว่า Porsche อะไรแบบนี้เหมือนกันนะมีความมนๆนะครับโลโก้ Wuling เนาะเซ็นเซอร์กระยะด้านหน้าเนี่ยไม่ได้มีมาให้อะไรนะครับแล้วก็ในเรื่องของวงล้อก็จะได้เป็นล้อแบบไซส์เล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า ล้อเล็กมากๆนะครับและตรงเนี้ยที่เห็นลายอยู่เนี่ยเป็น cover พลาสติกส่วนด้านในจริงๆเนี่ยเขาจะเป็นล้อที่เป็นล้อกระทะก็ผมว่าลูกค้า Wuling หลายคนน่าจะรู้เนาะก็ต้องเอาไปแต่งเอาไปเติมกันอยู่แล้วนะครับแต่ในทรงรถที่เป็นแบบนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยจะเอาไปแต่งได้สนุกมากน้อยสักแค่ไหนแล้วก็ในรุ่นนี้นะครับเขาได้เพิ่มการชาร์จนะตรงนี้เข้ามาเป็นชาร์จ เอ ซี แล้วก็ชาร์จ ดี ซี ได้แล้วนะครับแยกพอร์ตซ้ายขวานะครับการชาร์จ ดี ซี ของเขาเนี่ยสูงสุด ห้าสิบ กิโลวัตต์เลย neta V ทู จะชาร์จ ดี ซี เนี่ย สี่สิบห้า กิโลวัตต์นะครับแต่ก็วิ่งไกลกว่านะใต้นี้บุเป็นพลาสติกแข็งๆเลย นะกระจกข้างนะครับเป็นสีดำฝั่งไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อย ระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ ก็ทั่วไปนะครับ traction control ควบคุมการทรงตัวของตัวรถเนาะแล้วก็มี cruise control ให้ไม่ได้มีพวก เอ ดี เอส ล้ำๆอะไรเข้ามาให้ ราคาจำหน่ายเทียบกับสิ่งที่ได้แล้ว คุณผู้ชมว่ายังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ตัวรถมาแบบ two-tone นะครับ ครึ่งบนเนี่ยเป็นสีดำหมดเลยเนี่ยประตูนะครับหลังคาไม่ได้เป็นหลังคากระจกนะ เป็นสีดำนะครับ ส่วนนี้จะเป็นสีเขาเรียกว่า milk tea เป็นสีชานม แล้วก็จะมีชิ้นโครเมียมนะครับตัดเส้นสายด้านข้างของตัวรถ ให้มันดูลู่ๆดูสปอร์ตหน่อย ไฟท้ายของเขาก็น่ารักมากๆครับมาดูกัน นี่ไฟท้ายครับก็จะลักษณะล้อไปกับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Tube เส้นแบบนี้นะ ก็จะเหมือนกับ Porsche คล้ายๆกับ Ora ที่เป็น ศูนย์เจ็ด อะไรแบบนี้นะครับ มีสปอยเลอร์ด้านหลังบนหลังคานะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆ คือที่เก็บของข้างในที่เก็บของได้เยอะมากๆนะครับ มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังนะครับ มีกล้องถอยหลังที่เขาสามารถปรับองศาการหมุนตามพวงมาลัยได้ด้วย ฝาท้ายอัตโนมือแบบนี้นะ เบาะแถวสองนะครับ สามารถปรับพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะ ก็จะไม่ได้ราบขนานกันนะครับ จุดที่ผมชอบไม่ใช่การพับเบาะแบบนี้ แต่เป็นตรงนี้ครับ ช่องเก็บของที่เยอะมากๆ ไฟส่องสว่างเป็น แอล อี ดี นะ ที่เก็บของเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็สมมุติคุณเอาของใส่ในนี้ปุ๊บอะยกออกมาได้เลย แบบเอาของไปเซ็ตยกเข้าบ้านได้เลยสะดวกมาก เก็บของจากในบ้านเอาของมายกขึ้นรถนะครับ ข้างใต้เขาก็เป็นหลุมนะ เก็บของได้อีกนิดหน่อย ประมาณนี้ครับ แต่เราไปดูด้านในกัน โอ้โห อันนี้ดีอะมาดูภายในกันนะครับ การนั่งของเขา ก็ตามสไตล์รถยนต์ไฟฟ้านะครับ เพราะว่าแบตอยู่ข้างใต้ ฟลอร์บอร์ดมาเลยสูงขึ้นมา คนขายาวอย่างผมนั่งในรถคันนี้ก็อาจจะไม่ได้สบายมากนัก เพราะว่ามันสูงนะครับ เข่ามันจะชันก็อาจจะทำให้มีอาการปวดเข่ากันได้นะครับ แล้วเท้าก็เนี่ยยัดเข้าไปใต้เบาะข้างหน้าไม่ได้ ตัวเบาะเป็น bucket นะครับ เป็น bucket แบบนี้ มีช่องเก็บเอกสาร ไม่มีแอร์หลังนะครับ ไม่มี ยู เอส บี หลัง ตัวเบาะอาจจะสงสัยว่าปรับพนักอะไรได้ไหม ไม่ได้นะครับ ก็คือนั่งแบบนี้ แต่ว่าดีไซน์ภายในสวยนะ ผมว่าดู modern ดีนะครับ หลังคาสว่าง ภายในคันนี้เนี่ยก็จะเป็นสีแบบน้ำตาลเข้มนะครับ ตัดกับสีครีม สวยงามดี กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน แต่จะอัตโนมัติเนี่ยแค่ฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นครับ ให้ดูตัวกระจกข้างนะ มันจะเลื่อนลงไม่สุดนะครับ ได้แค่ประมาณนี้ มือโหนภายในมีนะครับ เฉพาะด้านหลัง ด้านหน้าจะไม่มีมือโหนแบบนี้ให้นะฮะ ตอนขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยเคนก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันดูดีนะ ดีไซน์แบบว่าสวยแปลกตา แล้วก็ไม่เหมือนใครดีนะครับ มีความ modern ทันสมัยเน้นแบบความโค้งมนของเส้นสายช่องแอร์ที่เป็นกลมๆแบบนี้นะครับเนี่ยโค้งๆแบบนี้ก็นึกถึงแบบโอร่าศูนย์เจ็ดอะไรแบบนั้นนะ แต่ว่าอย่างหนึ่งครับ ทีแรกรู้สึกเออโอเคนะ ชอบนั่งสบายเพราะผมขึ้นมานั่งฝั่งนี้ก่อนนะครับ ตัวเบาะเขาจะเป็น bucket นะ สีลักษณะเหมือนด้านหลังเลยคือ สีน้ำตาลเข้มตัดกับสีครีมนะครับ แล้วเดินตะเข็บ จุดที่ผมชอบทีแรกคือ ถ้าสมมติผมไปจอดรอรับแฟนรอรับเพื่อนรอรับลูกอะไรก็ตามเนี่ย ผมสามารถที่จะแบบ เอ๊ะ ไม่อยากแบบเบาะนี้ เพราะมันไม่มีแผงอะไรมากั้นตรงกลางนะครับ ผมก็ย้ายมานอนอยู่ฝั่งนี้ได้เลย นี่คือข้อดีของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ไปจอดที่ไหนไม่มีการสตาร์ทนะครับ ไม่มีไอเสียเครื่องยนต์ทำให้ในลานจอดรถนั้นเนี่ยมันมีควันอบอยู่ข้างในนะครับ เป็นมลพิษต่อคนที่เดินอยู่ในลานจอดรถนั้น แล้วก็แค่ไปจอดเนี่ย แล้วก็ผ่อนคลายอิริยาบถ iPad วางเครื่องนึง นั่งดูซีรีส์รอคุณแม่ช้อปปิ้งรอแฟนช้อปปิ้งได้ แอร์เย็นใช้ได้ แต่ผมไม่รู้ว่าวันที่แดดร้อนกว่านี้แอร์จะไหวหรือเปล่า อันนี้ต้องมารอกัน นี่คือเปิดแอร์แรงสุดแล้วนะ อาจจะเสียงลมดังสักนิดหนึ่งนะครับ หน้าจอครับเป็นหน้าจอ สิบจุดสองห้า นิ้ว สอง จอต่อกันแบบนี้ก็ลักษณะคล้ายๆกับรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนหลายๆรุ่นเนาะ ดีไซน์สวยงามนะครับ เข้าใจง่ายใช้ง่าย แล้วก็ตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่าจะสามารถรองรับ Apple CarPlay Android Auto ที่เป็นแบบ Wireless ด้วยนะครับ หน้าจอฝั่งนี้ก็จะเป็น Infotainment นะ แต่ว่าคันนี้ยังไม่รองรับนะ แสดงว่าเดี๋ยวจะต้องมีการอัปเดตกันในอนาคตนะครับ Touch Screen Interface เนี่ยก็ลักษณะเหมือนกับรถจีนอื่นๆทั่วๆไป ระบบปรับอากาศนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นหน้าจอเรือนไมล์นะครับ หน้าจอเรือนไมล์ของเขาเนี่ยก็จะมีตัวรถขึ้นมา เวลาเราเปิดประตูเนี่ยมันก็จะเห็นว่าประตูไหนที่เปิดที่ปิดอยู่ หรือว่าไม่สนิทนะครับ มีปุ่มปรับโหมดการขับขี่ ซึ่งคันนี้มีถึง สี่ โหมดการขับขี่ครับ Eco Plus ครับ Eco Normal แล้วก็ Sport นะครับ การทำความเร็วสูงสุดของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ พวงมาลัยเป็นแบบนี้นะ มี Cruise Control ควบคุมอยู่บริเวณนี้นะครับ ฝั่งนี้ควบคุมพวก Infotainment เนาะ รับสายวางสายเพิ่มเสียง ส่วนตรงนี้ครับก็จะควบคุมข้อมูลที่อยู่บนหน้าจอเรือนไมล์ประมาณนี้นะครับ อ่ะที่ผมบอกว่าทำไมขึ้นมาตอนแรกชอบแล้วพอสักพักถึงไม่ชอบนะครับ เพราะว่าพอผมขยับตัวจากฝั่งนี้ครับ มานั่งที่เบาะฝั่งนี้ปุ๊บอะแหม่ feeling มันเปลี่ยนไปเลย ดูนะทุกคน จากตรงนี้นะที่ยืดขาได้สบายๆแบบนี้นะทุกคน ยืดขานั่งเอนได้สบายเลย พอผมย้ายมาฝั่งผู้ขับขี่ปั๊บ เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ เบ้าของตัวพวงมาลัยเนี่ยเข็นขายาวนะคุณผู้ชมดูดิ ยืดขาไปแบบนี้ โอเคข้างนี้โอเค แต่ข้างที่ใช้ควบคุมแป้นเบรกแป้นคันเร่งอะแล้วก็พวงมาลัยของเขานะครับ มันได้แค่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเท่านั้นเอง นี่คือเลื่อนขึ้นสุดแล้ว เข่าเคนก็ยังกระแทกอยู่ ถ้าไม่งั้นเนี่ย เคนต้องถอยเบาะมาอีก ประมาณนี้ ถ้าถอยเบาะมาประมาณนี้ปุ๊บ มันไกลพวงมาลัยมากเลย ผมไม่ได้แบบนักขับ low rider ที่แบบยาวยาว what's up ผมไม่ใช่ไง ผมแบบขับแบบใกล้ เน้นการควบคุมการ handling ที่ดีปลอดภัย เผื่อกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรแบบเนี้ย ผมก็ต้องแบบใกล้นิดนึง ฉะนั้นไอ้เบ้าตรงเนี้ยเข่าแตกแน่ๆ ถ้าขับกันตลอดนะครับ ตัวแป้นเบรกแป้นคันเร่งเนี่ยผมว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้ไป แล้วก็ชันไปสำหรับคนขายาวสำหรับสาวๆนะครับสำหรับคนที่ตัวเล็กเนี่ย ผมว่าอาจไม่มีปัญหานะ ยังไงลองไปนั่งกันดูก่อน อันนี้ผมแจ้งให้ทราบเพราะว่ามันเป็นปัญหาของคนขายาวเนาะ แล้วสิ่งที่ผมชอบมากคือหลายๆคนจะชอบมาคอมเมนต์ว่า ไหน Ken บอกว่ารถคันนี้ไม่ดีพูดได้ไง ผมว่าดีออก อันเนี้ยชอบนะที่ทุกคนมาเห็นขัดแย้งกัน เพราะว่าแต่ละคนมีทัศนคติต่อรถที่ได้ลองได้สัมผัสเนี่ยไม่เหมือนกัน ผมอาจจะชอบคันนี้แต่คุณอาจจะไม่ชอบ คอมเมนต์บอกกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ แต่ก็อยู่บนความสุภาพแล้วก็ให้เกียรติท่านอื่นๆใน community ด้วยนะพวงมาลัยนะครับเป็นแบบวงใหญ่เลยนะครับ แล้วก็เป็นก้าน สอง ก้านแบบนี้เนาะ ฟังก์ชันต่างๆบอกไปแล้วว่ามีอะไรบ้าง มาดูกันที่คอนโซลกลางนะครับ ที่โล่งๆเนี่ยสามารถข้ามไปข้ามมาได้เนี่ยนะครับ จะมี ยู เอส บี A อยู่ สอง ตำแหน่งบริเวณนี้นะครับ ติดอยู่กับแผงตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มีนี่ ที่ห้อยถุงแกง ไว้ห้อยกระเป๋าแขวนกระเป๋ากันได้ตรงนี้นะครับ สอง อันนะ รวมถึงครับช่องวางโทรศัพท์ตรงนี้ ชอบเลยอ่ะอันเนี้ยปุ๊บวางโทรศัพท์พอดีมาก หัวเกียร์ครับ เป็นล็อกแบบนี้นะ ใช้หมุนเอา เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาให้นะครับ การตกแต่งเป็นแบบดำ piano black แล้วก็โครเมียมเล็กน้อยวางแก้วได้ สองตำแหน่ง ซึ่งถ้าเป็นแก้วขนาดใหญ่จริงๆอ่ะก็อาจจะเบียดกันสักนิดนึงนะครับ มาขยับมาดูกันที่ด้านบนนะฮะ ไฟส่องสว่างในรถนะครับ เป็น แอล อี ดี นะ เช่นเดียวกับไฟส่องสัมภาระด้านหลังนะครับ ม่านบังแดดนี่มีกระจกแล้วก็ไม่มีไฟส่องสว่าง อันนี้อาจจะน่าเสียดายสักนิดนึงสำหรับสาวๆที่ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานด้วยดีไซน์ของเขาที่มันน่ารักมากๆ sizing เล็กๆนะฮะ ก็อาจจะรู้สึกผิดหวังสักนิดนึงที่กระจกส่องหน้าของเขาเนี่ยมันไม่มีไฟส่องสว่างนะฮะ Wuling Bingo นะครับ รถไฟฟ้านะ ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรของเขามาดูซิว่าจะลงพื้นจริงๆ แรงบิดของเขาเป็นยังไงนะฮะ ในโหมด normal กันนะ ความเร็ว top speed หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาดูซิว่า แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ จะถึงไหม บน จี พี เอส ของแท้ ดาวเทียมกันเลย สาม สอง หนึ่ง
Sixty. One hundred. Quarter mile.
ตอนนี้ครับมาอยู่ด้านในของ Wuling Bingo กันนะครับ เอาจุดที่ไม่ชอบก่อนเลยไหม พูดซ้ำอีกทีแล้วกัน ท่านั่งขับมาสักระยะนึงเนี่ย ตอนนี้เริ่มปวดเข่าแล้ว โดยเฉพาะเข่าข้างขวาที่ต้องเอ่อเหยียบแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับ แล้วก็ต้องพาดไว้กับตัวแผงข้างประตูเนี้ย แม้จะบุนุ่มมาก็ตามนะ แต่มันก็เจ็บเข่าอยู่ดี แล้วก็ปวดเข่ามากๆด้วย ทั้งๆที่ตอนนี้ครับขับมาอยู่สักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเท่านั้นเอง ก็มีอาการปวดเข่าแล้ว ถ้าคนขายาวอย่างผมนะอาจจะต้องไปลองกันดูนะครับผมว่า นั่งแล้วเป็นไงนะครับ ขับจริงแล้วเป็นไง เพราะว่าท่านั่งสำคัญมากๆนะ ขับรถนั่งบนรถกันทั้งวันบางทีอยู่บนรถกันแบบ สามสี่ ชั่วโมงเงี้ย ก็สำคัญด้วยเรื่องท่านั่งนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวปวดเข่ามันก็อาจจะต้องรักษากันยาวๆได้ มาดูกันเรื่องมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ พละกำลังของเขากันดีกว่า หกสิบแปด แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แบตลิเธียมไอออนฟอสเฟต สามสิบเอ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์อาวนะครับ top speed หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะวิ่งไกลสุด สามร้อยสามสิบสาม กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี นะครับ ชาร์จ เอ ซี เจ็ด กิโลวัตต์ ชาร์จ ดี ซี ห้าสิบ กิโลวัตต์ ก็พอร์ตชาร์จจะอยู่ที่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของตัวรถนะครับ ถ้าเทียบกับ ตรงรุ่นเต็มระบบของเขา ก็คือ neta V ทู เนี่ย เก้าสิบห้า แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ แบต แอล เอฟ พี เหมือนกันนะ ลิเธียมไอออนฟอสเฟต สี่สิบจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาวนะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำขับเคลื่อนล้อหน้าเหมือนกัน top speed เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงในโหมดสปอร์ต แต่ว่าถ้าเป็น Wuling คันนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ ระยะไกลสุดของ neta V ทู เนี่ย สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตรต่อชาร์จ เอ็น อี ดี ซี เหมือนกัน แต่ว่าเรื่องของการชาร์จไฟนะครับ neta V ทู ดี ซี สี่สิบห้า กิโลวัตต์นะครับ เอ ซี หกจุดหก กิโลวัตต์ แต่ว่าจุดเด่นอย่างหนึ่งของ neta V ทู คือปล่อยไฟ วี ทู แอล ได้สูงสุดนะ สามพันสามร้อย วัตต์เลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับ แล้วก็มีล้อที่ใหญ่กว่านะ เป็นล้อ สิบหก ช่วงล่างก็ในรายละเอียดจริงๆเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะครับ ต่างกันที่ถ้า neta V ทู นะครับ คันที่เป็นตัวท็อปที่เพิ่งมีการมอบส่วนลดพิเศษปรับราคาลงมาเนี่ย ก็จะมีเรื่องของ เอ ดี เอส Adaptive Cruise Control ต่างๆ ควบคุมรถให้อยู่ในเลนกลางเลนด้วยในขณะที่คันนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็น่าจะแบ่งรุ่นเป็นรุ่นแบบชาร์จ เอ ซี กับรุ่นที่มีการชาร์จ ดี ซี ได้ สอง รุ่นหลักๆนะครับ มาลองดูนะครับ การเปลี่ยนเลนตรงนี้นะฮะ ผมขับอยู่ในโหมดสปอร์ตนะ ผมเปลี่ยนก่อนเป็น normal ขวาครับ เปลี่ยนเลนสบายๆที่ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ ซ้ายครับ ขวาอีกทีครับ ประมาณนี้ ความเร็วประมาณนี้ เปลี่ยนเลนประมาณนี้ แบบว่าเปลี่ยนเลนแบบไม่ปกติด้วยนะ เหมือนแบบเร่งแซงแล้วต้องเปลี่ยนเลนเร็วๆนะครับ ซ้ายอีกทีครับ จะเห็นว่า ใช้ได้นะ ช่วงล่างของเขา การโคลงตัวของรถเนี่ย น้อยมากนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือผมว่าการเก็บตัวของช่วงล่างเนี่ยมีความนุ่มนวล เจอเนี่ยครับ ถนนเนี่ยที่เป็นเนิน เป็นบ่อ เป็นหลุม เป็นบัมป์อะไรแบบเนี้ย มันสามารถที่จะ ซับแรงได้ดีมากนะครับ มีความนุ่มนวล เป็นรถที่ setting ช่วงล่างเนี่ยเน้นนุ่มเลย เน้นนั่งสบายนะครับ แต่ด้วยอาการช่วงล่างด้านหลังเนาะที่เป็นคานแล้วก็น้ำหนักตัวรถต่างๆเนี่ย มันเลยมีการคืนตัวที่ อาจจะตึงตังสักนิดหนึ่งในการทำงานของช่วงล่างเนี่ย ถ้าเจอจังหวะที่เป็น bump bumpy อย่างเงี้ย มันจะปักปักปักตึกตักตึกตักตึกตักเข้ามา แต่ถ้าขับทั่วไปนะครับ ถนนแบบวึบวึบเป็น bump เจอลูกระนาดจริงๆอย่างเงี้ย เขาก็จะเก็บตัวได้เนียน เก็บตัวได้นุ่มเลยนะฮะ ลองดูวงเลี้ยวในการกลับรถนะครับ ไปครับฟรึบ ก็ปกติมาตรฐานทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นนะครับ ตรงนี้มีโค้ง S นะ ผมเหยียบเข้ามาเลย อัตราเร่งในโหมด normal ของเขานะครับ ช้าที่แถวแถวหกสิบนะ ก็จะเริ่มช้าลง แปดสิบ เห็นไหม คันเล็กๆนะครับ เน้นนุ่มก็จริงแต่ว่าในจังหวะที่ต้องโค้ง S ในจังหวะที่ต้องเปลี่ยนเลนที่ เจ็ดสิบ แปดสิบ แบบที่เราทำก่อนหน้านี้ เขาก็นิ่งๆไปได้สบายๆนะทุกคน ก็เป็นรถที่ขับง่ายอ่ะ ผมว่า setting ของเขาเนี่ยขับง่ายนุ่มนวลนะครับ ใช้งานในเมืองผมว่าโอเคเลย เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าเจอปั๊มถนนคอสะพานแบบนี้ที่มันตึงตังที่ผมบอกอ่ะเป็นยังไงอีกทีหนึ่งนะ โหมด normal อัตราเร่งก็ใช้ได้นะ ตัวรถมีสี่โหมดนะครับ Eco Plus Eco Normal Sport ส่วนตัวผมรู้สึกว่ากดเปลี่ยนโหมดในแต่ละโหมดแล้วอ่ะ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงแบบเห็นได้ชัดมากมายอะไรนะครับ สมมุติเคนคาคันเร่งไว้เท่านี้ ความเร็วประมาณ สามสิบ ไหลขึ้นไปนะครับ ผมกดจาก normal เป็น Eco Plus ก็จะห้อยลงหน่อยหนึ่ง Eco Plus กดอีกทีเป็น Eco จะดันขึ้นเลย Eco ครับกดอีกทีเป็น Sport ไม่ได้รู้สึกว่าดันขึ้นมา อีกอย่างหนึ่งคือ feeling ของพวงมาลัยผมรู้สึกว่าในแต่ละโหมดนะ มันดูที่จะมีความหนืดของพวงมาลัยที่แตกต่างกันอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ ในการที่เคนลองเนี่ยเปลี่ยนเลนที่มีความเร็ว เจ็ดสิบ แปดสิบ อะไรแบบนี้ใช้งานทั่วไปนะครับ จะรู้สึกว่ามันจะมีความหนืดแตกต่างกันอยู่ เล็กน้อยพอให้รู้สึกได้ แต่ไม่ได้รู้สึกแบบว่าพอเปลี่ยนจาก normal เป็น sport ปุ๊บ แล้วพวงมาลัยเขาจะแบบแน่นเปี้ยขึ้นเลยเงี้ย ไม่ แต่ว่าเขาจะกระชับขึ้นหน่อยหนึ่งแบบที่จะพอรู้สึกได้นะฮะ ลองมาดูกัน อันนี้เป็นโหมด Eco นะครับทำไมโหมด Eco เหยียบแล้วมันพุ่งกว่า Eco Plus เยอะมาก ขวาครับ วืบ เห็นไหม ซ้ายครับ วืบ เห็นไหม ย้อยๆหน่อย ผมเปลี่ยนโหมดนะครับ มาเป็นสปอร์ต ขวาครับ ฟึบ ใช่ไหม รู้สึกไหม เห็นไหม เห็นการใช้พวงมาลัยผมไหม ซ้ายอีกทีนะครับ ซ้ายครับ นะ เหมือนมันจะมีความกระชับมากกว่านะครับ ทำให้การเก็บตัวของช่วงล่างเนี่ยมันกระชับตามความหนืดของพวงมาลัยที่มากขึ้นด้วย เหยียบตรงนี้ครับ ความเร็ว แปดสิบ ไป ดูสิ อัตราเร่งเป็นยังไง ร้อยครับ โหมดสปอร์ตนะ ร้อยสิบ นะครับ เก็บเสียงเป็นไงบ้าง ร้อยยี่นะครับ รถกระพือเลย มอเตอร์เขาตัดนะฮะ ในสถานที่ที่เป็นที่โล่งๆกว้างๆนะครับ ฟ้าขมุกขมัวเหมือนจะมีฝนแบบนี้ การเก็บเสียงลมในรถที่ไซส์เล็กขนาดนี้นะ ผมย้ำว่าไซส์เล็กขนาดนี้ ถือว่าเก็บเสียงได้ดี ส่วนหนึ่งคือพอมันเป็นรถยนต์ไฟฟ้าด้วยนะครับ เขาต้องซีเรียสเรื่องการเก็บเสียงขึ้นมามากกว่ารถยนต์สันดาป เพราะมันไม่มีเสียงการทำงานของเครื่องยนต์เข้ามาเนี่ย การเก็บเสียงลมอะไรพวกนี้เขาก็ต้องดีด้วย อันเนี้ยผมว่าในการใช้งานทั่วไปครับ ความเร็วแบบร้อย ร้อยสิบนะครับ สมมติต้องเดินทางอย่างเงี้ย ผมว่าเก็บเสียงใช้ได้ แต่อันเนี้ยยังเป็นถนนดี เป็นถนนที่ไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่นะครับ เสียงรบกวนเข้ามาเนี่ยน้อย ถนนไม่ได้แบบหยาบมาก แต่ก็ยังมีเสียงถนนเข้ามา นั่นแสดงว่าในเรื่องของการเก็บเสียงผิวถนนของ Wuling Binguo เนี่ยไม่ได้ดีมากนักนะครับ ถ้าขึ้นถนนที่หยาบหยาบมากๆหน่อยเนี่ย อย่างบูรพาวิถีเนี่ยผมว่าเสียงถนนน่าจะเข้ามาเยอะพอสมควรเลย แต่ในการเก็บเสียงการใช้งานทั่วไป ผมบอกว่าไม่แย่ประมาณนี้แล้วกันนะ มองว่าไม่แย่เลย ไปอยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับ พวงมาลัยก็แน่นดีนะ ใช้ได้ใช้ได้ คือด้วย range ราคาของเขานะครับ เขาก็ต้องแข่งกับ Neta V ทู อยู่แล้ว แล้วก็ถ้าวันที่ บี วาย ดี เขามี Seagull มาอย่างเงี้ย ถ้า Seagull มาราคาแบบว่าไม่เห็นเลขสามอ่ะ เป็นเลขสี่ปลายๆอย่างเงี้ย ผมก็จะเชียร์ให้ทุกคนไปซื้อ Neta V ทู หรือว่า Wuling Bingo คันนี้มากกว่า เพราะว่ากว้างกว่า ออปชั่นดีกว่า ขับดีกว่า อัตราเร่งดีกว่าเยอะมากๆ คนจะเอา Neta V ทู ไปเทียบกับ บี วาย ดี Seagull ใช่ไหม Seagull มันคันเล็กกว่าเยอะ แล้วก็สมรรถนะของมอเตอร์สู้ Neta V ทู ไม่ได้ สู้ Wuling Bingo คันนี้ไม่ได้ แต่เดี๋ยวเราดูทีว่าถ้าประกอบขายในไทยจริงๆนะครับ แล้วสเปคไทยจะมีการอัปเกรดอะไรขึ้นมาหรือเปล่า อันนั้นนะผมรู้สึกว่ามันเป็นการใช้งานในเมืองอย่างเดียวได้เลย Seagull อ่ะแต่เดินทางเนี้ยผมไม่ค่อยแนะนำเลย แต่ถ้าอย่าง Neta V ทู หรืออย่าง Wuling Bingo คันนี้ครับ เคนรู้สึกว่าสามารถที่จะใช้งานเดินทางไปเที่ยวได้นะ ก่อนหน้านี้ ไอ อี วี อ่ะเขาชาร์จได้แค่ เอ ซี ใช่ไหมครับ มันก็จะมีข้อจำกัดเรื่องการเดินทางแล้ว สมมุติเดินทางไปขาไป หนึ่งร้อยห้าสิบ โล เผื่อขับรถเที่ยว หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อย โลเงี้ย คุณก็ต้องค้างหนึ่งคืนเพื่อหาที่ชาร์จไฟก่อนจะกลับแล้ว แต่ถ้าเป็น Wuling Bingo คันนี้นะครับ คุณสามารถที่จะทำ one day trip ได้เลย สมมุติขับไประยองนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ โล ขับเที่ยวขับอะไรเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อย โล เที่ยวเสร็จ ชาร์จไฟหนึ่งที แล้วก็กลับเนี่ย ก็ทำได้นะครับ เพราะเขาสามารถชาร์จ ดี ซี ได้ ห้าสิบ กิโลวัตต์เลยนะ ก็แนะนำนะ ถ้าราคามันไม่ได้ต่างกันเยอะมาก ก็อยากจะให้ซื้อรุ่น ดี ซี เพราะมันจะทำให้คุณแบบไปได้ไกลขึ้นเนาะ เดินทางได้สนุกมากขึ้น จากเดิมที่ใช้ Wuling แล้วเป็น เอ ซี ขับได้แค่ในกรุงเทพไปไกลไม่ได้ เพราะว่าชาร์จ ดี ซี ไม่ได้อย่างเงี้ย พอมีรุ่นที่เป็นตัวเลือก ดี ซี เข้ามาอย่างใน Bingo คันนี้ครับ เขาก็ทำให้คุณเดินทางไปได้ไกลขึ้น แล้วก็ในการเดินทางเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม พวกรอยปั๊มเมื่อกี้ มันจะตึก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 ขึ้นมา อาจจะมีจุดนี้นะครับที่จะมีเสียงเข้ามาและมีความตึงตังเข้ามา แต่ในการขับขี่ใช้งานทั่วไป ถ้าถนนดีๆนะ ไม่ได้แบบปึ๊กปักปึ๊กปักนะ เนียนนุ่มนะครับ เป็น setting ช่วงล่างที่มาในโทนนุ่มสบาย พวงมาลัยเองก็เช่นเดียวกัน นุ่มควบคุมง่ายนะครับ ถ้าเขาสามารถปรับตำแหน่งท่านั่งให้ดีกว่านี้ได้ในการวางขานะ จะดีมากๆเลย ตัวเบาะที่แบนไปเนี่ย ผมนั่งมาสักชั่วโมงหนึ่งแล้วเนี่ย ขับมายาวๆนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าแย่อะไร แต่ว่าตำแหน่งวางขาเนี่ย อันนี้สำหรับผมคือแย่นะครับ มันวางขาไม่สบายเลยสำหรับคนขายาวอย่างผม ยังไงคุณผู้หญิงนะครับ ที่อยากซื้อรถคันนี้หรือว่าพี่ๆที่ตัวสูงเองก็ตามแต่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเขาก็ใช้แค่ในเมืองนะครับ ใช้งานแค่ ไปรับลูกไปตลาดอะไรแบบนี้วางขาอาจจะไม่สบายหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่าได้รถที่ดีไซน์น่ารักนะครับทรงสวยงามแบบนี้จริงๆนะผมเรียนตามตรงนะนั่งข้างในมองไปแบบนี้ปิดโลโก้ Wuling นะ เห็นโหนกของฝากระโปรงด้านหน้าแล้วเห็นสีสันแบบนี้แล้ว ผมนึกว่านั่ง ORA Good Cat อยู่นะ เหมือนนั่ง ORA Good Cat อยู่เลยเนี่ยสีสันต่างๆอะไรพวกเนี้ย feel ได้ ORA Good Cat เลยในราคาที่ถูกกว่าเยอะนะครับแต่ก็ ศักยภาพของตัวรถเนาะ option อะไรต่างๆเขาก็น้อยกว่าเยอะด้วยแต่ถ้าคนที่อยากได้รถไฟฟ้าชาร์จ ดี ซี ได้มี range การใช้งานที่เคลมระดับสามร้อยกิโลเมตรขับได้จริงอาจจะเหลือสัก สองร้อย ห้าสิบไหมนะครับอันนี้ต้องมาลองดูกันเพราะว่าวันนี้เคนไม่มีโอกาสได้ลองดูว่า range การใช้งานจริงๆของเขาว่าถ้าเคนเอามาใช้งานขับยาวๆจริงๆเนี่ยในเมืองชานเมืองเนี้ยมันจะได้สักเท่าไหร่วันนี้เคนได้ขับอยู่สักประมาณเอ่อเกือบเกือบร้อยโลเท่านั้นเองนะครับด้วยเวลาที่จำกัดนะ ถามว่าชอบไหมเทียบกับ Neta V ทู เนี่ยเคนยังไม่ได้เอา Neta V ทู มาลองขับบนถนนแต่ Neta V ทู มันจะมีความ ช่วงล่างที่ แน่นกว่า ตึงตังกว่าอาจจะติด firm ๆกว่าหน่อยแต่พอเป็น Wuling Binguo คันนี้ครับ โหนุ่มเลย ผมกลับรู้สึกว่า setting ของ Wuling Binguo เนี่ยอาจจะเป็น setting รถที่หลายคนชอบมากกว่านะเพราะว่ามันมีความนุ่มนะฮะมันมีความนั่งสบายเนี่ยขับไปเนี่ยถ้าไม่ได้เจอ bump ถนนจริงๆอ่ะ มันจะไม่มี กึกๆของการทำงานของช่วงล่างเข้ามาในรถเลยแต่ถ้าเจอรอยต่อปุ๊บแบบมันจะปึกขึ้นมาเลย พี่แพนสอนผมว่าอาการแบบนี้มันคือนุ่มหิน bump ใหญ่ๆเงี้ยนุ่มแต่ถ้าเจอเล็กๆเป็นกรวดเงี้ยเหยียบกรวดก๊อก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 ไปอย่างเงี้ยมันจะดิ้นตึ๊ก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 เนี่ยมันเป็นอาการแบบนุ่มหินก้อนใหญ่ๆลูกระนาดนุ่มมากแต่พอเจอกรวดเจอรอยปึ๊กปักปึ๊กปักมันจะดิ้นขึ้นมานี่คืออาการที่เป็นต้องว่าเป็นปกติของรถ sizing เล็กๆประมาณนี้ด้วยนะครับเหยียบไปตรงนี้ ในโหมดสปอร์ตนะ คือถ้าความเร็วลอยลำไปแล้วนะครับจังหวะที่เราเหยียบคันเร่งมันเต็มๆเงี้ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าอยู่ความเร็วต่ำๆถึงจุดหยุดนิ่งเงี้ยจังหวะเหยียบออกเหยียบออกบ่อยๆอาจทำให้เวียนหัวนะเพราะมันก็วืดออกวืดออกนะครับกระจกข้างซ้ายขวาผมว่าก็โอเคกว้างดีไม่ได้มี blind spot อะไรนะครับแต่ว่ากระจกกลางเนี่ยมองหลังตรงเนี้ย ที่เป็นขนาดเล็กของเขาอะ เขาเหมือนทำให้มัน เหมือน fish eye เล็กแต่มองเห็นได้กว้างมากมองเห็นเสาซ้ายขวาด้านหลังเนี่ยชัดเจนมากๆนะครับ แต่ผมมองแล้ว เวียนหัวว่ะ <laughs> อาจจะเพราะความ fish eye ของเขานะครับความความที่เขาดึงให้มันแบบ วายมากๆอ่ะผมมองแล้วมองนานๆแล้วก็จะมีอาการเวียนหัวสักนิดนึง เป็นไงทุกคนการเก็บเสียงผิวถนนมีเข้ามารอยตึงตังถนนเข้ามาเห็นไหมดึงดังดึงดังดึงดังเข้ามาเลยแต่ช่วงล่างมาในโทนนุ่มนะครับนั่งสบายขับง่ายมากๆเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองมากๆแล้วก็วันนี้เนี่ยในรุ่นนี้มีตัวเลือกชาร์จ ดี ซี ด้วยคนที่อยากไปได้ไกลมากขึ้นเนี่ยหรือว่าคนที่อาจจะจำเป็นต้องชาร์จตู้นอกบ้านอย่างเงี้ยก็จะสะดวกมากขึ้นด้วยครับ